สูตรแม่นล่าง ต่อเนื่องสามงวด วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ในวันนี้มาดูการคำนวณตัวเลขกันนะครับ จะเป็นการคำนวณหาตัวเลขของตัวล่างในสถิติต่อเนื่องสามงวดนะครับ และข้อมูลที่เราจะใช้ในการคำนวณครั้งนี้นะครับ จะเป็นข้อมูลของตัวเลขรางวัลที่หนึ่งและข้อมูลเลขท้ายสองตัวในงวดที่ผ่านมานะครับสำหรับการคำนวณนะครับ จะมีทั้งหมดสองสูตรดังนี้นะครับ คือ สูตรที่หนึ่งใช้หลักหมื่นบวกหน่วยบน บวกสิบล่าง บวกหน่วยล่าง และบวกสามคงที่นะครับ ต่อมาสูตรที่สองหลักแสน บวกกันสามครั้ง บวกหน่วยล่าง และ บวกสี่คงที่นะครับ นี่ก็เป็นหลักการคิด ของทั้งสองสูตรนะครับ โดยการคำนวณนะครับ จะคำนวณนั้นกลับไปสามงวดนะครับเพื่อตรวจสอบดูความแม่นยำ ของหลักการคิดของเราในครั้งนี้นะครับ เริ่มที่วันนี้นะครับ ในสูตรที่หนึ่ง ได้ ห้า บวกเจ็ด บวกแปด บวกห้าและ บวกสามของที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ ยี่สิบแปด เราจะเอาตัวเลขที่อยู่ท้ายสุดของผลบวกนะครับ ก็คือเลขแปด จากนั้นบวกเพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะครับ จะได้ตัวเลขอีกหนึ่งตัวนะครับ แปดบวกหนึ่งแต้ม เลขเก้า ตัวที่หนึ่ง และเลขแปด แล้วก็เลขเก้านะครับ ต่อมาตัวที่สอง ได้ สาม บวกสาม บวกสาม บวกห้า และบวกสี่ของที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ สิบแปด และเลขแปด บวกหนึ่งแต้ม เลขเก้า ตัวที่สองและเลขแปด แล้วก็เลขเก้านะครับ จากนั้น จับคู่ตัวเลขนะครับ จากสูตรที่หนึ่งไปยังสูตรที่สอง ได้เลขจากการจับคู่หนึ่งนี้นะครับคือ แปดแปด แปดเก้า เก้าแปดและ เก้าเก้านะครับ ผลออก ของตัวล่าง ที่ออกในงวดนี้นะครับคือ แปดเก้า มีตัวเลขที่เข้านะครับ ก็คือแปดเก้า ถือว่าการคำนวณถูกต้องครับ เมื่อต่อมานะครับ ได้ผลตัวเลขที่ออกคือ หกสองห้า ห้าสี่สี่ และ แปดเก้า นะครับ สูตรที่หนึ่ง ได้ สอง บวกสี่ บวกแปด บวกเก้า และ บวกสาม ของที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ ยี่สิบหก และเลขหก บวกหนึ่งแต้ม ได้เจ็ด สูตรที่หนึ่ง และเลขหก แล้วก็เจ็ดนะครับ ต่อมา สูตรที่สอง ได้ หก บวกหก บวกหก บวกเก้า และ บวกสี่ของที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ สามสิบเอ็ด และเลขหนึ่ง บวกหนึ่งแต้ม ได้สอง สูตรที่สอง และเลขหนึ่ง แล้วก็เลขสองนะครับ จากนั้นจับคู่ตัวเลขนะครับ จากสูตรที่หนึ่งไปยังสูตรที่สอง และเลขจากการจับคู่เรื่องนี้นะครับคือ หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดหนึ่งและ เจ็ดสองนะครับ ผลออก สองตัวล่าง ที่ออก ในวันนี้นะครับคือ หกหนึ่ง มีตัวเลขที่เข้านะครับ ก็คือหกหนึ่ง ถือว่าการคำนวณถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อต่อมาใช้ผลตัวเลขที่ออกคือ หนึ่งศูนย์ห้า เก้าเจ็ดเก้า และ หกหนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่ง ได้ ศูนย์ บวกเก้า บวกหก บวกหนึ่ง และ บวกสามคงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ สิบเก้า และเลขเก้า บวกหนึ่งแต้ม ได้สิบ และเลขศูนย์ สูตรที่หนึ่งและเลขเก้า แล้วก็เลขศูนย์นะครับ ต่อมาสูตรที่สอง ได้ หนึ่ง บวกหนึ่ง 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 และ บวกสี่คงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ แปด และเลขแปด บวกหนึ่งแต้ม เลขเก้า สูตรที่สอง และเลขแปดแล้วก็เลขเก้านะครับ จากนั้นจับคู่ตัวเลขนะครับจากสูตรที่หนึ่งไปยังสูตรที่สอง และเลขจากการจับคู่เรื่องนี้นะครับคือ เก้าแปด เก้าเก้า ศูนย์แปดและ ศูนย์เก้านะครับ ผลออก สองตัวล่าง ที่ออก ในงวดที่ผ่านมานะครับคือ ศูนย์เก้า มีตัวเลขที่เข้านะครับ ก็คือศูนย์เก้า ถือว่าการคำนวณถูกต้องนะครับ และต่อไปจะเป็นการคำนวณตัวเลขในงวดนี้นะครับ และผลตัวเลขที่ออกคือ หกศูนย์เจ็ด ศูนย์หกสาม และ ศูนย์เก้า นะครับ สูตรที่หนึ่งได้ ศูนย์ บวกสาม บวกศูนย์ บวกเก้า และ บวกสาม คงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ สิบห้า ในเลขห้า บวกหนึ่งแต้ม ได้หก สูตรที่หนึ่ง ในเลขห้า แล้วก็เลขหกนะครับ ต่อมา สูตรที่สองได้ หก บวกหก บวกหก บวกเก้า และ บวกสี่คงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ สามสิบเอ็ด ในเลขหนึ่ง บวกหนึ่งแต้ม ได้สอง สูตรที่สอง ได้เลขหนึ่งแล้วก็เลขสองนะครับ จากนั้นจะคูณตัวเลขนะครับ จากสูตรที่หนึ่งไปยังสูตรที่สอง ในเลขจากการจับคู่เรื่องนี้นะครับ ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกหนึ่ง และ หกสอง นะครับ สำหรับผลออก ของวันนี้นะครับ เราต้องรับผล ในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับ และตัวเลข ที่เราคำนวณได้ในครั้งนี้นะครับคือ ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกหนึ่ง และ หกสอง นะครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ เป็นกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ